CCI หรือ Crossing Cultures International หน่วยงาน CCI นับว่าเป็นที่รู้จักในบรรดาผู้รับใช้พระเจ้า แต่หากพี่น้องคนไหนยังไม่เคยได้ยิน เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย CCI เป็นศูนย์ฝึกอบรมพระคัมภีร์สำหรับศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักร BTCP และ BTCL เพื่อผลิตศิษยาภิบาลและผู้นำให้เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ได้ เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของคริสตจักรท้องถิ่น และเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับธรรมิกชนในการรับใช้งานด้านพันธกิจ เป้าหมายของเราคือ เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหัวใจ ความคิดของศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักรที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น และเป็นผู้รับใช้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า ในฐานะผู้รับใช้พระเจ้า และรับใช้ประชากรของพระองค์ และเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดของเราตามพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ว่า เราปรารถนาจะเห็นผู้คนเข้ามารู้จักพระเจ้า และนมัสการพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์ CCI ขอเชิญชวนศิษยาภิบาล ผู้นำ และคริสตจักรต่างๆ ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้มีส่วนในพันธกิจ ทั้งแบบเต็มเวลาและไม่เต็มเวลา มาร่วมพันธกิจกับเรา เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับคนของพระเจ้า ในด้านพระวจนะ ทักษะการรับใช้ และชีวิตที่เปลี่ยนแปลง หากท่านสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามช่องทางด้านล่างนี้
มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองาน